Ladies and gentlemen, all the good-looking people, and welcome once again to our Lampang Roadshow to Andaman ค่ะ โอ้โห ตอนนี้แฟนคลับของเรา ทุกๆท่านหน้าตาดี ยิ้มหวานรออยู่ด้านหน้าเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แฟนคลับน่ารักจังเลยมาจากที่ไหนกันบ้างคะเนี่ย ค่ะ กรุงเทพ โอ้โห มีใครมาไกลกว่านี้อีกไหมคะลำปางจ้านะ ตราดค่ะ มาจากที่ไหนคะ เชียงใหม่อ๋อเชียงใหม่นะเจ้า มีใครอีกไหมคะ เชียงราย โอ้เชียงไฮ้นี่เอง ภูเก็ตค่ะ ภูเก็ต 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 ภูเก็ตอ๋อ Colombia, welcome! Welcome our international friends. We will do have a seat here. After this will be the time that you can enjoy the mini concert of our famous artist of Thailand. He's got very powerful and sweet voice, and yeah, he's already here. Just in a few minutes from now, we're going to enjoy dancing and listening to the beautiful songs together. เชิญได้เลยนะคะด้านหน้าเวทีนะคะ ตอนนี้ยังทันไหมคะ แฟนคลับบอกว่าจับจองเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> น่ารักมากๆเลย มาจากที่ไหนกันบ้างคะ ภูเก็ตใช่ไหมคะ เออ น่ารักมาก บางท่านมาจากกระบี่ พังงา มีไหมคะเอายกมือแล้ว ขับรถมา เหนื่อยไหมคะ วันนี้ฝนต ไม่ถูกไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่ามาเพื่อเจอน้องไรอันยังไงก็พร้อมฝ่าฟันนะคะไม่ว่าจะฝนตกหรือว่าแดดออกนะพร้อมมาเจอน้องไรอันจริงๆนะคะเอาละตอนนี้เชิญด้านหน้าเวทีได้สักครู่หนึ่งนะคะจะได้รับฟังมินิคอนเสิร์ตนะคะจากขวัญใจมหาชนนักร้องลูกทุ่งเสียงหวาน คุณไรอันกาจบัณฑิตนะคะ女士们、先生们，那现在呢？如果您听到这个广播，千万不要错过这个机会，来一起欣赏我们泰国著名的歌手คุณไรอัน，他的歌声非常的很好听。然后今晚呢，大家就可以有一个非常好梦的一天。那现在呢，在我们的舞台前面还有一些位置，如果您想来坐来跳，都可以过来参加我们的活动。Ladies and gentlemen, just a few minutes from now, it will be the exciting moment and also the wonderful moment that we're going to witness our amazing and talented singer of Thailand. He is Ryan กาจบัณฑิต ทุกท่านคะด้านหน้าพร้อมไหมเอ่ย เหมือนจะยังไม่ค่อยพร้อมไม่เป็นไร ค่อยๆนั่งนะคะ เข้ามานั่งกันก่อนได้เลยนะคะ คุณแม่ค่ะน่ารักจังเลย คุณแม่แบบมีเตรียมพวงมาลัย มีชื่อ มีรูป ขออนุญาตได้ไหมคะ มีชื่อใครบ้างนะคะ FC สาวบางกะปิอ๋อ มีท่านใดอีกนะคะ ขออนุญาตนะคะ บ้านแม่หมอ ทีมบ้านแม่หมอนะคะ มีจากที่ไหนนะคะ มาลัยออนไลน์ ดวงใจแม่ใต้ FC ภูเก็ต โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะ ท่านใดที่วันนี้ไม่ได้เตรียมมาไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เรามีตัวแทนนะคะ ส่งกำลังใจให้แบบเต็มที่แล้ว ไม่จำหน่าย มีจำหน่ายเหรอคะ อยู่ตรงไหนนะคะคุณแม่คะ อ๋อ ตรงนี้ได้เลยยังทันใช่ไหมคะ ทันตลอดเวลา เท่าไหร่ก็ได้บอกเลยโอ้ น่ารักมากเลยทีมแฟนคลับของน้องไลอันนะคะสุดยอดจริงๆ ขออนุญาตนะคะ มีท่านใดที่ฉันยังไม่ได้เอ่ยไหมคะ มีไหมคะ โชว์เล็กๆน้อยๆ <laughs> ขอบคุณจริงๆนะคะ Thank you all the fan club with the generous gift for คุณไลอัน So this is going to be the wonderful time that everyone can enjoy with our Lampang Roadshow to Andaman. Every night there will be the mini concert of famous artists. และตอนนี้ศิลปิน หนุ่ม